เอานั่งแล้ว
โอ้ นี่โต๊ะพี่น้องโต๊ะ
เอานั่งกันนั่ง
เป็นกระจกหนา โอ้ยหนาลื่นปื้นเลย
ว่าผมเลยแล้ว
20 นิ้ว
ที่เข้ามาเลย
ไปเฮ็ดเตียงได้บ่นี่
แล้วกินข้าวเร็ว
ยุ่งเหมือนเมื่อคืนนี่บ่หักเปาะสิ
แต่ผู้เฒ่าเหมือนเราบันหินใหญ่แต่หมู
หรือว่าเนี่ยเขาไปสกายบล็อกนะ
เห็นบ่
อย่างนี้
ไปหมดฟาด
รู้จักว่าปลอดภัยกับยานอยู่เนี่ยเนาะยามยาง โอ้ประตูหากันบ่ได้เนาะ
เสื้อ
เก้าอี้ขยับบ่ได้อะ
นุ้ยมาพี่
โยกตัวเอา
นั่งพี่
เนี่ยไปพ้น
เอาหม้อกันเพีย
เสื้อนั้นเขาให้ใส่ พิธีการ
พี่น้องเอ
ไม่ได้ใส่ปฏิบัติงาน
้ย ลาบ ดิบแดงๆนี่แม่นละลาบวัว ครับ
นายก
คนนั้นคนนั้นนั่งพุ่น นั่งหัวโต๊ะ ใจพ้น
คุณน่าเก่งเลยเนี่ย คุณสบาย
ว่ามื้อเช้านี้ไว้สมมติหัวหน้ามากินกล้วยกินมาซั่น
อืม
รถสวยมา รถสวนมาเลยเนาะ เสียนผมดีบ่
ปากหมันอยู่ด้วย
ซ้อมมาครับ
ไปซื้อเรียกแม่นบ่ซื้อเรียกอะ
คือเรียนคือมาถึงนู่น
อืม
บ่มีแต่ซุปปลา
มัน เศร้าเลยมาเจออ่อนหัวหน้ามาโอ้ มา
แม่ดินั่นแหละแม่
ที่ทำใจ อื้อหือ แม่ผมเนี่ย
อืม
พอลูกเดียวพอเอามาไว้มากินมากินเนื้อมาให้กินดิบอ่ะ
เคยกินเต็มแก้วอีกแค่บ่
ไม่บอกครับ
จะเห็นเคยเห็นคนกินอยู่ดิ
กิน
เคยจะเกแก้วกับปีได้เก็บติ่ม
อืม
เดี๋ยวไว้ให้คิดสุบดะหน่อยนึง
ยกทีเดียวเลยไม่ต้องหักบ่อื่นดิค่อยๆนิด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 ปล่อยลงคอนะ
โอ้สมาธิดี
อืม
อย่างนั้นเขาติดเหรอวะมัน
อืม
บ่ได้กินแบบ ทีละคำทีละคำด้วยค่อยขอ กว้างๆแล้วผมจวกลงไปทีเดียวอัก บ่กล้ากิน
มันก็เมานอกคนน้อยๆอย่างพี่
แต่ว่าบ่กินได้ใช่ดิ
บ่
กินทีเดียวมันพอเลย
โอ้นอกสมองไปบ่
โอ้ แน่นอนเลย
เฝ้าหนำหมอลำเฝ้าหนำเครื่องเฮ
ได้หรอก
อืม
บ่ทันได้เมาได้นะ
บ่ทันว่าติ
ยันบ่ทันน่ะ เชื่อหมาก็นั่งเดินเดียว ถึงใจดีจัง
เมาไวคักนี่ไปไวคักนี่
เอ้ยจวดจัดดีจัง
โอ้บ่สู้หรอก แต่นี้ก็ถือว่าหนักนะ
ถึงพ่อบอกเดี๋ยวนั่งท่าอยู่3 นาทีเท่านั้นได้เรื่องนะ
ถ้าเคิงนี้พอดี
อืม
อืม
เห็นบ่ นี่ก็หนักอยู่นะ บ่พอหรอกวะ
ต้มกับขม
เอาแล้วแบบทับเติมเลย
โอ้ยบ่มีดงมีดันอย่างดอก มีเขาบ่มีต้องดันแล้ว
โอ้หลายเนาะบัดนี้บ่ได้เดินทางไกล
ครับ <coughs> โอ้จุดลึงนะ
จำหลุมได้เบิดเลยเนาะ
จำได้หมดเลย มาละพี่น้องมาละเดี๋ยวจะมีคนชิมให้ดูนะครับ มะละสด ลองดู มือหนึ่งไทยบ่ทัน
อืม
มากเลย
กับพี่น้องเบิ้ง
เอาหยิบไปแล้วหนึ่งหมาก
ของแสบป่ะ อืม
โอ้กัดอีเหลียคุณนะ
อืม
ดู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 
อืมอะไร
กินกับลาบไม่หวานช่วยๆวะนะคุณนะ
คนเดียว
โอ้ ทาเขาทา